บ้างครับผมชื่อฟีฟ่านะครับแล้วคุณก็กำลังดูฟราด s e แล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิปไอเดียแฟชั่นการแต่งตัวที่จะทำให้คุณดูดีในทุก,ท,กที่ที่คุณไป แต่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพคือแบบสาบานได้เลยว่านี่คือหน้าหนาวจริงๆเหรอเนี่ยแต่นั่นแหละอย่างไรก็ตามช่วงปลายปีหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็เป็นหนึ่งช่วงเลยนะครับที่ผมชอบมากๆเพราะนอกจากมันจะเป็นช่วงเทศกาลดีๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะแต่งตัวได้อย่างเต็มที่โดยที่มันไม่ดูเยอะจนเกินไปด้วยแต่ก่อนที่พีดูกันก็อย่าลืมครับด้วยแล้วไปกดไลค์คลิปนี้ผมน,น,นะครับเพราะยูทูบเขาจะชอบมากๆและมันก็จะเป็นกําลังใจกับผมด้วยโอเค Eres perfecta mujer De la cabeza a los pies Tú pasaste mi nivel Tú tienes el piquete De la forma que tú besas, mami Más simétrica que un origami De la forma que tú besas, mami Más simétrica que un origami, que un origami. Eres perfecta mujer mami, más simétrica que un origami. Es la forma que tú besas mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi manía, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé. Son por ahí Todos e todas as poses Que tú conoces Gracias a mi Mujer ni tu amigo Pero en vivo Solo contigo Disfruto el show, bebé All right Cita, dime pa' onde vai Tú besas mami, más simétrica que un orangami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas. Give me a heart trip exclusively. Take one step, like this song in my head. head. Shooting star, it like celestial bodies. Oh oh. Celestial bodies, celestial bodies. Oh oh. Celestial bodies, celestial bodies. Oh, -oh. Celestial bodies. Celestial bodies. oh, -oh. Inside your heart lies a pearl. Mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel. Tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Que besas, mami, que un origami eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú โอเคเป็นไงกันบ้างครับแล้วนั่นก็เป็นไอเดียกันใตตัวหน้าหนาวสำหรับผมนะครับแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าชอบลุกไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยกันนะครับและผมมองว่าปีนี้มันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับและที่สําคัญเนี่ยผมมองว่าเราคงมีโอกาสในการที่จะออกไปแต่งตัวแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องอยู่โดนล็อกดาวน์อยู่บ้านอยู่เฉยๆแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ามันจําเป็นแล้วก็มันต้องเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยทำยงไงได้ล่ะแต่อย่างน้อยๆเรายัางมีกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกคุณอยากให้ผมทําคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยแลวกันนะครับแล้ว่าองคุณจะไปเที่ยวไหนเนี่ยเดินทางปลอดภัยและที่สําคัญเนี่ยดูแลตัวเองด้วยป้องกันตัวเองด้วยก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในปีที่ผ่านมาแลวก็ปีก่อนหน้านี้ด้วยสําหรับปีนี้ผมเตรียมอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยเพื่อจะเซอร์ไพรส์พวกคุณทุกคนอย่าลืมนะครับเื่กากดปุ่ม subscribe ช่องผมน,นะครับถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้กดสําหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นคนที่ดี Goodbye